เรามักเคยได้ยินคำว่าความเปราะบางใช่ไหมครับ เวลาเจอแรงกดดันหรือวิกฤตเนี่ยก็มักจะแตกหักพังไป อีกคำหนึ่งที่ตรงข้ามคือความแข็งแกร่ง หมายถึงแม้จะเจอแรงกดดันก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ แต่ในหนังสือ Antifragile เนี่ยนักคิดชื่อดังครับ Nassim Nicholas Taleb เสนอคำใหม่ที่น่าสนใจกว่านั้นครับ นั่นคือการเติบโตจากความวุ่นวาย คุณอยู่กับ Workdee Podcast Podcast ที่จะพาคุณเติมไฟในทุกๆวัน ให้วันที่ธรรมดา เป็นวันที่มีพลังได้ ทาเลบบอกว่าโลกเราเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนครับ เหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง หรือที่เรียกว่า Black Swan มักจะเกิดขึ้นเสมอ ถ้าเราแค่หวังว่าจะเลี่ยงมันได้เนี่ย หรือแค่ทำตัวให้ทนทานมันไม่พอครับ สิ่งที่เราควรทำคือออกแบบชีวิต ธุรกิจ และระบบให้ได้ประโยชน์จากความไม่แน่นอนนั้น แล้วเราจะทำอย่างไรให้ชีวิตเป็น Anti-Fragile ได้ 1. ยอมรับความไม่แน่นอนครับ อย่าพยายามคาดเดาอนาคตทุกอย่าง เพราะมันเป็นไปไม่ได้ 2. ทดลองเล็กๆหลายทาง แทนที่จะทุ่มหมดหน้าตัก ให้ลองผิดลองถูกเล็กๆ เพื่อหาสิ่งที่ work แล้วค่อยขยายต่อ 3. มี buffer สำรอง เหมือนมีเงินเก็บหรือเวลาสำรอง ทำให้เวลามีวิกฤตเราไม่พังในทันที แต่กลับใช้โอกาสในการปรับตัว 4. เลือกความเสี่ยงที่ควบคุมได้ เช่น ลงทุนเล็กๆ ที่ถ้าพลาดก็ไม่เสียหาย แต่ถ้าได้ผลก็คุ้มค่า เมื่อนำ Anti-Fragile มาเชื่อมกับชีวิตจริง ธุรกิจที่ขายได้หลายช่องทาง เช่น ทั้งออนไลน์และออฟไลน์เนี่ย ก็จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่าธุรกิจที่พึ่งพาแค่ช่องทางเดียว คนที่เรียนรู้ทักษะใหม่ๆอยู่เสมอ ถึงแม้งานปัจจุบันหายไป ก็ยังเอาความรู้ไปต่อยอดได้ หรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวัน ถ้าเรารับมือกับปัญหาบ่อยๆ ฝึกแก้ปัญหาเล็กๆอยู่เนืองๆเนี่ย พอถึงวิกฤตใหญ่ เรากลับไม่ตื่นตระหนกครับ แต่ใช้ประสบการณ์นั้นเป็นพลัง สรุปก็คือ Anti-Fragile เนี่ยไม่ใช่แค่การอยู่รอด แต่มันคือการเติบโตจากความโกลาหลนั้น แทนที่จะกลัวความไม่แน่นอน ลองเปิดใจใช้มันเป็นเวทีฝึกฝน เพราะทุกครั้งที่ผ่านความยากลำบากไปได้ เราจะไม่ได้แค่รอด แต่จะกลับมาแข็งแรงกว่าเดิมครับ